สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นัดมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น คูโบต้า แอล สองแปดศูนย์แปด ครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบแปด แรงม้าครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ สองเพลา โฟร์วินขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ L นะครับ อุปกรณ์นะครับ สอง ชิ้นนะครับ มีใบดันดินหน้านะครับ เต็มๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะเกาะเป็นหางพวนนะครับ ห้า ใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ราคานะครับของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาท รถถือว่าสภาพสวยนะครับ เป็นรถไล่ นะครับ ไม่มีคราบนานะครับ ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนยางหลังเต็มๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแหงตามอายุการใช้งานของตัวรถตามตามปีรถนะครับ รถคันนี้ก็จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง นะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองร้อยสิบ สองร้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ น่าจะไม่ชั่วโมงขาดนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ รถถือว่าสภาพสวยนะครับ แห้งดีนะครับ ตัวนี้เป็น ยี่สิบแปด แรงม้านะครับ ระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็นสี่ อ่า เป็น สาม สูบ สองเพลานะครับ อ่ะ เดี๋ยวชมรีวิวการทำงานนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เออนะครับมาอะไร อันนี้ครับขับเคลื่อนแค่สองล้อนะครับ ขับสี่ครับ